สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องตกปลาของเรา BY FISHING ถือคันพักผ่อนนะครับผม สำหรับวันนี้เสียงอาจจะแหบนิดหน่อยครับผม เนื่องจากว่า มีอาการเจ็บคอนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะพาท่านถือคันมายัง บ่อพักน้ำของชาวนาแถวๆหนองจอกนะครับผม ก่อนที่จะไปตกปลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพหมายเหยื่อแล้วก็อุปกรณ์กันก่อนนะผม ไปกันเลยครับ นี่ครับสภาพหมายของเราวันนี้นะครับ ก็จะเป็นบ่อพักน้ำของ เจ้าของนาแถวนี้นะครับผม ก็ เป็นบ่อค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะครับผม ตรงนั้นก็เขากำลังสูบน้ำอยู่นะครับ ถ้าเสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับ สภาพหมายของเรา อากาศก็ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาดู เหยื่อแล้วก็อุปกรณ์กันก่อนนะผม เสียงอาจจะแหบๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ามีอาการเจ็บคอนะครับ วันนี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะใช้ระยะคันอยู่ที่ 3.9 นะครับผม ก็จะตกแบบ balance แตะ2ตะขอนะครับ ขนาดตะขอ 0.8 นะครับ สายเมน 10 ปอนด์นะครับชิ่งหน้า 8 ปอนด์นะผม ส่วนเหยื่อของเราวันนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นลำบ่มนะครับ ที่ เหลือมาจากรอบที่แล้วนะครับ ก็มีชิ้นเขียวเป็น ขนมปังแผ่นนะผม ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:09 น.นะผม ก็ออกมาค่อนข้างที่จะสายนะครับ ครับเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการ เซตอุปกรณ์ตั้งทุ่นเรียบร้อยแล้วนะผมได้ทำการอ่อยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มตกปลาเลยครับผม ไปกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูไม้แรกกันเลยผม น้ำก็ค่อนข้างที่จะลึกนะครับ เกือบ2 เมตรนะผมณจุดนี้นะครับ ไปแล้วผม ไม่โดนนะผมไม้แรก <laughs> ถอนปื๊ดขึ้นมาเลยครับ ต่อเลยครับ อุ้ย ปลาหมอใหญ่ครับผม ยังหนีไม่พ้นปลาหมอครับผม ดูไซส์ครับโอ้โห ตัวเอฟแล้วผม <laughs> ตัวใหญ่มากครับปลาหมอครับผม อุ้ย กินลึกอีกแล้ว ขออนุญาตเอาที่ปลดกันครับ นี่ครับท่านผู้ชม มาแล้วครับปลาหมาน้องเรา ลงกระชังไปเลยครับผม มาแล้วครับมาแล้ว ปลาหมอยังตามมากวนครับ <laughs> ต่อเลยครับ ปลาอะไรไม่รู้ท่านผู้ชม โอ้ยหนักเลยครับผม โอ้ย ปลาหมอใหญ่ครับท่านผู้ชม โอ้ย เห็นปลาหมอใหญ่ครับยกไม่ขึ้นแล้วผม อุ้ย หลุดหรือเปล่าครับเนี่ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ โอ้ย หลุดพอดีเลยครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่มากครับปลาหมอครับผม ดูไซส์ครับโอ้โห <laughs> เอาปลาหมอก็เอาครับผม โอ้โหหมอไม่รู้ครับผม โอ้ยปลาหมอใหญ่ครับ <laughs> ไปต่อเลยครับผม มาแล้วครับผมปลาหมอใหญ่ครับผม โอ้ เป็นปลาหมอใหญ่อีกแล้วครับผม นั่งเงียบอยู่ตั้งนานครับผม นี่นะครับ อ้วนตับเลยครับผม นี่ครับท่านผู้ชม <laughs> ยังไม่เจอปลาอื่นเลยนะครับนอกจากปลาหมอครับผม ไปต่อเลยครับ กินหางอยู่นะครับหมายนี้ ก็นั่งเงียบอยู่ตั้งนานนะผม หลังจากที่นั่งเงียบมานานนะผม ก็ได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วนะผม ไปโอกาสหน้าค่อยมาซ้ำใหม่ครับผมหมายนี้ ก่อนที่จะเก็บของกลับบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานปลารวมกันก่อนนะผมไปกันเลยครับครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกับอีก40 นาทีครับผม เดี๋ยวเรามาดู ผลงานปลารวมกันครับวันนี้ ว่าจะ ได้กี่แต้มครับผม นี่ครับผมนี่ครับผม <laughs> ก็มีแต่ปลาหมอนะผม มาข้างบนเลยครับ นี่ครับผลงานปลารวมของเรา ก็เป็นปลาหมอไซส์ดีนะผม อ้วนตับเลยครับแต่ละตัวครับผม ดูไซส์ครับ <laughs> ก็ยังหนีไม่พ้นปลาหมอเหมือนเดิมครับผม คลิปนี้ครับผม ดูไซส์ครับท่านผู้ชม โอ้ย ไซส์ใหญ่มากครับผมน่าจะเป็นปลาเก๋านะผม ดูไซส์ครับ แต่ละตัวอันนี้3 นิ้วนะครับผม อันนี้4 นิ้วไปเลยครับผม <laughs> นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับ ปลารวมของเราเกือบแห้วครับผม การตกปลาของเราวันนี้นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดแล้วนะผม เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการ เก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ร่มที่กางไว้นะผม สำหรับหมายนี้นะครับก็ถือว่า กินห่างพอสมควรนะครับแต่ว่ามีปลาหมอไซส์ดีนะผม ไว้โอกาสหน้านะครับมีโอกาสจะมาซ้ำอีกนะครับหมายนี้ก็จะมาเช้ากว่าเดิมนะครับผมวันนี้ออกมาค่อนข้างที่จะสายนะครับมาถึงหมายก็ เกือบ10 โมงนะครับเสร็จอุปกรณ์อะไรเสร็จก็ประมาณ 10 โมง 10 นาทีนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าไม่แห้วครับผมหมายนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้ หรือว่าชอบช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวว่า สวัสดีครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม